สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นะคะ หลังจากที่เราเลิกนะคะ เลิกผูกแขนเดือน 3 ที่ซอละซีแล้วนะคะ ทีมงานบ้านซอนะ กลุ่มแม่บ้านนะคะ ก็มาประดับผ้านะคะ เอาบุญนะคะ ที่หน้าวัดสัทธารามนะคะ ค่ะ จะมาประดับรถนะคะ สองคัน แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็ประดับรถนะคะ สองคันนี่ค่ะ ค่ะ สาธุ สาธุบุญร่วมกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดินนิดนึงนะคะ เดินนิดนึงนะคะ เดินนิดนึง ทีมงานบ้านซอนะคะ อันนี้คุณนายนะคะ คันนี้คุณนายกับคุณป้าบ้านนะคะ กับผู้ช่วยนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ค่ะ ผู้ช่วยอนงนะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้พามาชมนะคะ เราก็จะประดับผ้านะคะ ประดับผ้านี่ก็มาตั้งนานแต่ว่ายังไม่ได้ขายนะคะ สงสัยจะเป็นไข้นะคะ ติดกับลูกสาวนะคะ ลูกสาวไม่สบายนะคะ ก็ไปหาหมอไปสามรอบ วันนี้ดีแล้ว ไปโรงเรียนได้แล้วนะคะ แต่ว่าดูอาการแล้วนะคะ นี่ก็ทานพาราไปแล้ว 2 เม็ดค่ะ เอายังไงต่อเรา พอไหม มาถึงนี่เนาะ พอยัง โอ้ ยัง ยังไม่ถึงนะคะ อาจจะดูง่ายนะคะ แต่ว่าก็ไม่ง่ายนะคะ อาจจะดูยากแต่ก็ไม่ยาก โอ้ นี่สวยนะคะ เอาใหม่ ได้เท่านี้ ถึงหรือยัง แล้วฟางก่อน ฟางก่อนเลยค่ะ มันยาวเกิน
จะมัดดอกทางนี้ ไม่จากเขา
มีอะไรตัดไหม
มีดข้างล่างค่ะ
อ่ะ เอานี่ อ่ะ
สั้นเกิน
สั้น
เอามาแล้วจังซี่
เออ มาโลดพี่ เดี๋ยวค่อยไปที่ให้
เอาขึ้นก่อน
เอาขึ้นได้บ่
เข้าแล้ว ขึ้นเขา
เป็นไง เป็นตาอยู่ โอเคอยู่บ่
มันก็เป็นแนวนั้นแหละ ต้องบอกว่าสีเขียวเบิด ดึงยาว ต้องดึงสั้นๆ จับสั้นๆ แล้วก็ไป ไปเทื่อละน้อย
อ๋อ
ปั้นเขียวแต่ว่าปั้น ตั้งคนปั้น ปั้น ปั้นที่เท่ากัน
เฮ็ดไปนี่นะ
บ่ปั้นก็ได้ ว่าจะเอาไปที่ละน้อย
มันยากเลย ไม่ต้องเอา
เออ เอาไปที่ละ
เป็นก็ได้
มันจะเป็นสีเขียวให้น้ำนะ
เออ เอา จับขึ้นบ่ จับขึ้นเลย
เอามาค่ะ
เอาอยู่ที่บ่
ถ้ามันขึ้นหรือมันลงค่ะ
เป็นไดปีเด้อคะ อ๋อ เอาขึ้นโลด เอาคนอยู่
ขึ้นเลย ขึ้นเลย เออ หลอกประตูให้เจ้า
โอ้ สีเสื้อกับสีผ้านะคะ
ดูอะไรสิ
เอาไว้เต็มมัดให้แน่
โถ แค่นเสินงานอยู่ก็เลยนานมานะ ผู้นั้นผู้นี้ว่าอัน
ลงล่าให้เด้อมื้ออื่นเด้อ
ลงล่าทางไหน เอ้า มันสิทัน
พยาบาลค่ะ พยาบาลละ 4 โมงเย็นถึงมานะ
เฮาสิมาลำอยู่นี่บ่
เออ ลำนี้เป็นลำนาปู
มันได้ครบแล้วบ่คนมาน่ะ เอามี อบต. ด้วยจ้ะ
เอาผู้แหนมาเขียน เอาผู้แหนลูกคุณมาสวนมาเข้าไปเพื่อนกินมาผู้แหนขอเขามาแรง แต่มื้ออื่นเขาก็สิมาอยู่มาก่อนนะ
อ๋อ
บอกเขาแล้ว ลงไม้บ้าน แยกนางรำจะรำที่วัดสังฆารามนะ
เอามองได้ เอามุมไหนนี่ มุมนี้เหรอ
ใส่เสื้อสีชมพู ผ้าถุงขาว ผ้าสบายขาวเด้อ
ได้ ได้ จะลงลายให้
พอแล้วเนาะครับ
ลงที่เฮาลงบ้านเฮาปกติแล้วล่ะ คันว่างก็สิว่างอยู่ว่า วงเล็บช่วงนี้ห้ามไปทำงานกับว่าสิเป็นเนาะ
วงเล็บช่วงนี้ไม่ต้องไปทำงาน
ถึงวันที่ 4
วันที่ 4 ค่ะ แม่ประพิษบอกว่านะคะ ช่วงนี้ไม่ต้องไปทำงานนะคะ ช่วงนี้บุญอย่างเดียวนะคะ เอาบุญอย่างเดียว ค่ะ สงสัยไข้จะกินนะคะ ทั้งจะได้บุญทั้งจะได้ไข้หรือยังไง
ได้บุญ ได้บุญไม่เอาแล้วไข้
ฝั่งนั้นเป็นยังไงบ้างคะคุณนาย ใกล้หรือยัง โอ้ เสียงนะคะ เสียงเริ่มจะหายแล้ว ค่ะ บรรยากาศนะคะ เราก็มาประดับผ้านะคะ ที่ ค่ะ วัดสัทธารามนะคะ หน้าวัดสัทธารามนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
โอ้ย อันนี้เฮาน้อยพวก
ใกล้แล้วนะคะ ใกล้แล้ว
เฮามัดสั้นมาโลดน้อย อันนี้นะ กระย่างไปแล้วเนาะ
น้อยบ่
ค่ะ
ดอกสีทางใน ดอกสีทางใน
เขียวส้มนะคะ เข้ากับสีเสื้อนี่เลย อันนี้ไป
เสื้อตัวละล้านนะคะ
เสื้อ เขาบอกว่าเสื้อตัวละล้านเลยบ่เห็น เขาแจกมานะคะ
เออ อันเพิ่นประกาศ แถมเสื้อ อันนี้เสื้อตัวละล้านอันนี้
เสื้อแถมมานะคะ
รถไถตัวละล้านนะคะ รถไถนะคะ
คูโบต้าแถมมานะคะ เมื่อเช้านะคะ
เขาแจกฟรีค่ะ
ทำไมมันไม่อยู่ข้างบนอ่ะ อยากให้มันอยู่ข้างบน
แจกฟรีตามบัตรประชาชน 40 ตู้เลยเขาแจกมาซะนะ
40
40 เยอะที่มาก รับบัตร 40 แล้วกัน อันนี้เล่นเกมเอาจับสลากเอาพร้อม
อ๋อ ค่ะ เยอะมากเลยนะคะ ของบริษัทสยามคูโบต้านะคะ เมื่อเช้านะคะ ก็มาสนับสนุนนะคะ สนับสนุนผูกแขนนะคะ เดือน 3 ของสรศรีนะคะ ค่ะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ แล้วก็มาโฆษณานะคะ ขายรถไถด้วยนะคะ ค่ะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคะ เมื่อเช้าเนาะ ค่ะ ก็
บ้านเฮาก็ซื้อรถไถเป็น 10
ได้ กว่าคัน รถไถเรานับแล้ว 20 เนาะ ประมาณ
ประมาณ 20
22 คันนะคะ นี่นับแล้ว รถไถสยามคูโบต้านะคะ แต่ไม่รู้ใครจะไปออกที่ไหนนะคะ แต่บ้านม่วงก็ประมาณ 10 คันนี่นะคะเนาะ
ท้ายบ่ได้เด้อ
ฮะ
ทางมัน
ค่ะ ค่ะ สีส้มนะคะ สดใสมากเลยนะคะ ค่ะ ทำกลีบนะคะ กลีบ กลีบ ต้องดึงทีละนิด ทีละนิดนะคะ กลีบแบบนี้ ขี้ดอกนะคะ ขี้ดอก เดี๋ยว ค่ะ ประดับผ้ารอบรถนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ผ้าไม่พอก็เลยใส่สีเขียวนะคะ เขียวเหนียวซับนะคะ <laughs> ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองคัน คันนี้แล้วก็อีกคันนั้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ช่องนิตยา ชาแนล บ้านส สวัสดีค่ะ